ทางเอว อยู่นี่เองเหรอบ้านช่องไม่รู้จักกลับ เอ๊ะนี่อยู่ที่นี่อีกนานไหมวะฮะ
แอลขอตัวก่อนนะคะจ่าเชิดมาค่ะ อะไรมานี่มานี่มานี่เลยมานี่เลย
บ้านช่องไม่รู้จักกลับนะเองอ่ะ
มานี่เลย ค่อยๆหน่อยได้ไหมกระเสียงดังมากเกรงใจคนอื่นเขาบ้างสินี่บ้านท่านสารวัตรนะไม่ใช่บ้านเรา
เฮ้ยเบาโบอะไรกัน แล้วเองเคยเกรงใจข้าบ้างไหมฮะ ข้ารอเองมานานหลายชั่วโมงแล้วนะที่แท้มันหลบอยู่ที่นี่เองอะ
ไปเลยกลับบ้านไปเลย
อะไรแล้ว
เสียงดังบอกให้เบาๆ
ที่คนอื่นให้เกรงใจแล้วฉันแหละเป็นผัวแกเกรงใจบ้างไหมฮะ
ก็เอาสิก็ผัวสิ
เฮ้ยทำไมมีอะไรฮะมีปัญหาเหรอ
เอ่อคุณกำแพงครับ เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเดินไปส่งค่ะ
ครับ คุณกำแพงครับ เจ็บตรงไหนไหมครับ ไหนผมขอดูหน่อยนะครับ เออขยับเท้าได้ไหมครับ
กำแพง เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เอ่อคุณกำแพงเธอล้มนะครับสารวัตร
ไม่เป็นไรค่ะ
เอ่อ งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เข้าบ้านเลยครับ ค่อยๆ